สวัสดีครับ สวัสดี ครับ
G'day, mate.
เป็นไงพ่อง
How you going?
ขอต้อนรับสู่หาดมรกตเนอะ
Out here in the bush,
มีตึกพืชตึกสัตว์ที่มีเอกลักษณ์มาเลอะ
the flora unique
น่าเสาะหาขนาด
and fascinating to observe.
ผมชื่อโรเบิร์ตเนอะ
By the way,
จะฮ้องโรโบก็ได้นะคะ
Robbo. <laughs> Why do you sound like a tourist guide, Robbo?
แล้วมาแอคเป็นไกด์ตัวยะหัง ฮะโรโบ
I'm Sophia.
เปิ้นชื่อโซเฟียเนอะ
Sure, this region is a beaut, but it's also bloody fragile.
ก็แต่อยู่นะว่าที่นี่มัน สวยแต่ที่นี่ก็เปราะบางอยู่เหมือนกันเนอะ
Too true.
แม่นเราถึง ต้องจ้างสู่บรรยากาศ
That's why we're stoked you're here to work with us.
กับเฮาไง ตอนนี้ก็อยู่ในออสเตรเลียนะครับ map ใหม่ DLC ใหม่
But there's no rule that says you can't have fun at work, eh?
แต่ที่ นี่ก็ว่าได้มีกฎ ห้ามคือบ่ต้องย่างอย่างม่วนๆแม่นก่อ
You game?
เอ้ยผมได้ยินเสียงแพะว่ะ แสดงว่าอยู่ไม่ไกลรีบลงเร็วก่อนที่ <laughs> คือเสียงมันหายไปแล้ว โอเค Saltbush Plain ไหนดูดิเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแพะ ไหนนั่นไง โอ้โหเวลสี่ แล้วรถมาส่งอยู่ตรงใดเนี่ย
Where do you drop people off exactly?
แต่ก็ดี น้อยที่บ่ได้ไกลจาก
Anyway, you're not far from my station.
สถานี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอยิงก่อนและอย่าง
Why don't you climb the fire lookout tower that's close by and see for yourself?
บอลองขึ้นไปที่หอสังเกตไฟ พอดูก่อนล่ะ
From there,
จะตังปูนน่าจะหันอย่างชัดขึ้นนะ
clearly where things are.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปครับ <laughs> ขอยิงก่อนแต่อยู่ไหนละอยู่ไหนละเดี๋ยวก่อนนะ ตัวนั้นไม่ใช่นะเดี๋ยวก่อนตัว easy อ่ะ easy สวยๆอ่ะพอดูแล้วอาจจะบ่เหมือนที่คิดนะแต่ที่นี่ก็เป็นที่ส่วนบุคคลเนอะเป็นที่ของโซเฟียกับสามีเปิ้ลเฮาปสถานีหมายถึงฟาร์มนะกะแล้วก็ที่ดินของล็อบโบนั่นอยู่ตังเหนืออ๋อที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคลออสเตรเลียเป็นที่ที่ใหญ่ฮูกอ
Country, as you know. So it's not uncommon for folks to own huge properties that
ก็บอกแปลกที่จะมีคนแถวนี้เป็นเจ้าของพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้
kilometres.
กินตี้หลายกิโลแล้วก็ มีตี้หลายรูปแบบตัว
Across several biomes, even.
เนี่ยนะกะเขาถึงต้องจ้างพานอาชีพอย่างสูมา
Professional hunters like yourself.
ก็หวังว่าจะบอกใกล้เอาเหี่ยก่อนเน อะ
You won't get bored.
เฮ้ยขี้จิงโจ้อะจิงโจ้ผมเคยหันอยู่
If ever I seen
แต่ระวังตัวเนอะตอนกระโดดยิงเนี่ย
could be tough to hit a vital organ when you're on the move.
ยิงโดนจุด ไตยากขนาด เดี๋ยวเจอแน่นอนจิงโจ้อุ้ยมีหมาจิ้งจอกด้วย เอาละเจอละ very hard ครับ ต้องจัดหน่อยละตัวแรกของเรา very hard สวยครับ นัดเดียวจอด2 4 3เฮ้ยมีตัวเมียด้วย อีกแล้วเหรอ นี่ผมพากคู่ชีวิตจิ้งจอกตัวนั้นไปอีกแล้ว มา ก็เก็บมาตัวแรกอ่ะเอา อ๋อผมใช้308ยิงมันเป็นสัตว์คลาส3ลืมไปไม่ได้ยิงแพะนานนะครับ นี่ก็เป็นแพะที่ remodel ใหม่นะครับผมว่าดูดีขึ้นและนี่ก็นี่ครับแถบบอกคะแนนใหม่บอกระยะบอกคะแนนอาวุธแล้วก็นี่ครับคะแนนของเขานะครับ ไม่ใช่ของเรา ก็นี่ครับ Harvest Check เปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเคก็ลืมทักทายนะวันนี้ก็มาพบกับ CG คอมกากใน map ออสเตรเลียนะครับผมแรกมาก็เริ่มยิงกันแล้วตัวละครก็พูดไม่หยุดเลยนะครับผม มา เรามาสำรวจกันสักนิดหนึ่งนะ เสียงอะไรเสียงนี่มันจิงโจ้อู้อู้จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ mythical ด้วยจิงโจ้ mythical ด้วย มานี่เลยคาซี ไม่รอดแน่ไหนดูซิ อ้าวอยู่หลังเนินไปละ ฮะ double mythical เดี๋ยวก่อน2ตัวเลยเหรอ มา นัดแรกโดนไปแล้วหนึ่ง พี่จะพี่มาโอ้โหเร็วเร็วเร็วมากมันเร็วมากโอ้โหมีเบรกด้วย โอ้ยยังไงก็ไม่โดนว่ะ ไหนตัวนี้ไม่รอดต้องเอาให้ได้ครับ <laughs> ผมดื้อผมอยากได้ โอ้โหโอ้โหกิ่งไม้บังว่ะกิ่งไม้บังใช่ไหมเนี่ย รอดไปนะ รอดไปนะพี่ ไหนตัวอยู่ไหนละไอตัวนั่นไงใช่ป่ะใช่ป่ะเห็นแวบๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นไงนั่นไงโอ้โหกำลังอิดโรยเลยครับ น่าจะเจ็บจากการที่โดนยิง มา เข้ามาในระยะ โดนอยู่ แต่ไม่น่าโดนจุดตายครับผม คิดว่านะพอเลือดไหลช้าขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเก็บ ซากก่อน จิงจอกตัวเมื่อกี้ครับคืออยู่ไกลมาก <laughs> จิงจอก very hard ของเรา หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงพากย์เป็นคำเมืองนะผมคิดว่า ภาษาอังกฤษ Aussie เนี่ยมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์ไงผมก็คิดนานอยู่ว่าจะพากย์มายังไงจะเอาแบบเหนือสุพรรณผมก็ไม่เก่งจะพากย์เป็นอีสานผมก็ไม่ได้นะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ภาษาเหนือนี่ผมคิดว่าพอได้อยู่แต่ถ้าพากย์ผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับไปอันนี้ก็ความพยายามเมียงไปลุย เอาละแม่ ภาคคู่ของเจ้าตัวเมียตัวนั้นไปแต่ตัวนี้ก็เป็นโกนะครับสวยๆ243คะแนน11 68นะฮะ เงินเยอะเลย going for go ภารกิจ มีภารกิจเข้ามา น่าจะให้เรา harvest ซากสัตว์ที่มีคะแนนระดับโกหรือเปล่าผมขอเดานะเพราะว่านี่เจอเยอะนั่นไงจริงด้วย เหมือนให้ล่าสัตว์ทุกชนิดในแมปนี้โอเคตัวละครก็ชื่อโซเฟียโซฟนิลสันนะครับผมเป็น NPC ที่มอบภารกิจให้กับเราเหมือนจะมี2ตัวนะครับ โรเบิร์ตกับโซเฟีย โหดูครับฝูงแพะเยอะมากครับ map นี้ แค่เริ่มลงมาตรงนี้ก็เจอของดีเยอะแยะเลยนะฮะดูครับผมเนี่ย easy 1ตัว easy 2ตัวนะครับแพะนี่ก็ถ้าเป็น medium ก็มีสิทธิ์จะเป็น diamond นะครับแต่ แพะพวกนี้ผมก็ขอปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาล่าอีกทีวันนี้ก็เดินเดินสำรวจนิดหน่อยแล้วก็เปิดบ้านเปิดหอคอยนะครับ ว่าอย่างไรโอ้โห บั๊กอย่างนี้เลยเหรอ จำได้ว่าตอนล้มมันไม่น่าล้มแบบนี้นะตอนที่เจอครั้งแรกมันนอนอยู่นะครับแต่นี่ยืนซะแล้ว พอเข้าใจอยู่ว่าเกิดจากอะไร <laughs> ถ่ายรูปไว้ส่งให้ทีมงานดู ก็น่าจะเราวิ่งเกินระยะ render นะครับมันก็เลยแบบ respawn ใหม่แล้วก็กลายเป็นแบบนี้ อาการเหมือนกับเกมโรม2 Total War ตอนแรกๆเลย นะครับ โอเคปะเราไปกันต่อครับ นี่ก็เป็นรอยเลือดของ สัตว์อีกตัวหนึ่งที่เรายิงไปเมื่อกี้นะครับ ไหนดูซิอะไรเอ่ย บอลลูนเป็นโอ้ เป็น Easter egg ป่ะเนี่ยเดือนนี้เดือน6นะครับผมเป็น Pride Month นั่นเองก็คือเดือนแห่งความหลากหลายแหมเกมนี้ก็เอากับเขาด้วยนะครับแพะเดินไปนู่นละ ก็รอยเลือดเมื่อกี้เป็นรอยเลือดของแพะนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับสถานีนะอันนี้ผมเดินมาถึงสถานีละ เมื่อกี้ไม่ได้แคป ภาพของแพะนะก็เป็นแพะตัวหนึ่งได้โกแล้วแหละครับผมไม่ได้สวยงามอะไรมากนะ เราเข้ามาที่จุดนี้กันก่อนเลยตรงที่พักนะครับอย่างแรกสิ่งที่ทำอ่ะก็คือเปิดบ้านก่อนโอ้โหและนี่คือเหมือนใหญ่บ้านใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยบ้านใหญ่โตมากมีรถด้วย อ๋อมีรถมีที่จอดรถเปิดได้เปล่าไม่ได้นะไม่เหมือนกับแมปก่อนหน้านี้ ไหนดูไหนดิมีทะเบียนรถป่ะขอดูหน่อยโอ้โห BAO 234เลขสวยนะครับบ่าว234 <laughs> โหมีบ้านพื้นที่พัก ฮะนี่ก็บ่าว234 what รถเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็บ่าว234เอ้า อะไรเนี่ย นี่มันชุมชนอะไร แล้วคันนั้นน่ะคันนั้นนะก็บ่าว234เหมือนกันโอ้แต่นี้ACJ 691โอเค รถพี่เก่าขนาดนี้ผมเข้าใจแล้วไหนๆนี่ก็บ่าว234อันนี้ร้านนี้ก็บ่าว234อีก <laughs> อะไรเนี่ยนี่มันแหล่ง ประกอบรถเถื่อนหรือไงเนี่ยทำไมทะเบียนซ้ำกันนะฮะ beware ระวังวัวขวิดรถบรรทุกล้ม เข้าใจ ผมเข้าใจอยู่นะป้ายนี้เราอยู่ออสเตรเลียนะสัตว์ป่าทุกชนิดสามารถฆ่าคุณได้ <laughs> ตั้งแต่วัวกระทิงยัน แมงมุมตัวเท่ามือนะฮะ โอเคแท็กเตอร์ไม่มีทะเบียนนะถ้ามีทะเบียนก็แน่นอนคงจะบ่าว234เหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะที่แบบพื้นที่บ้านใหญ่เนี่ยขนาดนี้มีบาร์ด้วยคุณดูสิโอ้ยตุ๊กตาน่ารักโอ้ตุ๊กตาจิงโจ้ถือนวมด้วยนะฮะ ใส่นวมด้วย เดี๋ยวต้องถ่ายรูปหน่อยเฮ้ยชอบมันเหมือนเป็น iconic ของ ออสเตรเลียเลยนะครับกับสัตว์ชนิดนี้ จิงโจ้ไม่จิงโจ้ก็ นกอีมูนะดูข้างบนมีไวน์ด้วยนะสุราพื้นบ้านหรือเปล่า เปิดพัดลมทิ้งไว้ด้วยนะไม่มีใครอยู่แล้วเปิดพัดลมไว้ทำไมเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยนะครับ อ๋อนี่ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนโฮมสเตย์อ่ะเป็นบ้านพักให้เราอยู่นะครับโอเคเข้าไปเข้าไม่ได้ อ๋อนี่ของเราโอเคโอ้ปิด2ชั้นครับผม เปิดพัดลมทิ้งไว้พร้อม Hunter Magazine โอเค แหม นี่มีแอร์ด้วยอ้าวเปิดแอร์ทิ้งไว้อีกต่างหากช่วงนี้ค่าไฟแพงนะเนี่ย แสดงว่ารวยพอสมควร โอเคผมเรียกรถมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวลืมของลืมดูของใหม่ผมลืมไปมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามานี่ครับคุณดูครับเรื่องเต็นท์กับ ซุ้มนะครับ เต็นท์กับซุ้มเนี่ยตอนนี้เราสามารถตกแต่งสีได้แล้วนะอย่างตัวนี้เนี่ยซุ้ม ตั้ง เอาไว้ดักยิงสัตว์นะครับ นี่ครับสามารถใส่สีอะไรก็ได้เข้าไปได้ตามสบายเลยนะฮะนี่สีชมพูสีเหลืองนะครับแต่รู้สึกทำไมแสงมันสว่างเกินนี่มีลวดลายโอ้โห คือ texture มันเหมือน copy paste ซ้ำๆอ่ะผมรู้สึกมันไม่ค่อยเนียนนะแต่ว่าก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นี่สามารถตกแต่งและติดดาวได้ด้วยนะครับนี่ตกแต่งให้ดูเหมือนอันนี้เหมือนเต็นท์เลี้ยงเด็กไปแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ไหม เหมือนเต็นท์เอาไว้แบบใส่เด็กเพื่อไม่ให้เด็กหนี แล้วก็ถ้าเราชอบอันไหนก็กดดาวแล้วก็ไปที่ favorite ได้ด้วยนะครับผม อำนวยความสะดวกได้ดีมากยิ่งขึ้นจริงๆนะฮะกับเรื่องของการตกแต่ง อันนี้เป็นฟีเจอร์ฟรีนะฮะที่ทุกคนสามารถใช้ได้อันนี้ก็มาดูที่เต็นท์กันบ้างมา นี่ครับเต็นท์ มีอยู่ทั้งหมด3ช่องให้เราใส่นะครับ ก็สามารถปรับแต่งเต็นท์ให้เป็นสีดำหรือว่าอยากจะเอาสีอะไรก็ได้ตามใจเราก็ ใส่ได้เต็มที่นะครับนี่ก็เอาสกรีนน่ารักน่ารักแปะเข้าไปกลายเป็น เต็นท์เลี้ยงเด็กไปอีกนะครับ น่ารักมาก แหมเอาตั้งไว้กลางป่าไม่ต้องห่วงเรื่องการพรางตัวแต่ว่าบางลวดลายก็ใส่ไม่ได้นะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมเอาใส่ลายไม้กับลายโลหะไม่ได้นะครับแต่ลวดลายตกแต่งพวกนี้ก็สามารถใส่ได้ ในเรื่องของการตกแต่งเต็นท์นะครับอันนี้ฟรีทุกคนสามารถทำได้ ทีนี้เรามาดูที่เครื่องแต่งกายกันบ้างนะครับอันนี้ใครอาจจะไม่รู้เนาะว่า ซื้อชุดซื้อตรงไหนนะก็มาที่ clothing นะครับผมตรงนี้เลยมีเสื้อจากแมปต่างๆให้แล้วก็มีชุดที่แถมมากับ DLC เยอะแยะเลยนะฮะอย่าง DLC นี้ก็เป็นนี่ครับ Australian Bushwear Outfit ซื้อมา เหมือนแอฟริกาเลยนะครับมาเปลี่ยนชุดกันหน่อย ก็มาที่ Australian Bushwear Outfit โอ้โหนี่มันเดินลงมาปุ๊บ I'm Steve Irwin I'm stuck in the Croc Sanctuary <laughs> เฮ้ยเหมือนสตีฟเออร์วินเลยนี่มันไอดอลสมัยเด็กผมนะครับ ถึงแม้จะแต่งตัวเป็นสตีฟเออร์วินแต่ว่าหมวก นี่เป็นไคโยตี้พีเตอร์สันนะ จากช่อง อะไรนะ Brave Wilderness นะครับผมก็ออกรถไปแล้วบอก Be brave stay wild we'll see you on the next adventure <laughs> ถ้าใครเคยดูนี่ถือว่าเราคุยกันรู้เรื่องนะครับ มาขี่รถกันหน่อย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาเราเริ่มเกมนี้อย่างแรกเลยก็คือเปิดบ้านก่อน แล้วพอเปิดบ้านเสร็จปุ๊บก็ ขี่รถนะครับ เพื่อที่จะไปยัง บ้านหลังอื่นๆ หรือว่าจะไปที่หอคอยก็ได้เพื่อที่จะเปิดแมปนะครับ ให้มันครบๆนะครับ เนี่ยแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรวิ่งวิ่งข้ามถนน เหมือนอะไรอะเฮ้ยนั่นมันจิงโจ้ โอ้ว้าวโอ้มีทั้งแพะทั้งจิงโจ้ว่ะ เออเฮ้ยชอบชอบ เฮ้ยถ้าเป็นสตีฟเออร์วินเหรอโอ้ย that's a rule crossing the road <laughs> It's so beautiful It's so nice นะครับโอ้เป็นเมื่อก่อนนี้ชอบดูมากกับรายการของสตีฟเออร์วินสวัสดีครับผมสตีฟเออร์วินเป็นเจ้าหน้าที่ในฟาร์มเลี้ยงจระเข้นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นฟาร์มจริงจังนะที่ไหนได้ อ๋อ เป็น Croc Sanctuary นะครับ คนออสเตรเลียเอาเขาจะชอบเรียกจระเข้น้ำเค็มว่า salty salty แล้วก็ จิงโจ้นี่ roo นะ ทุกคนรู้ไหมครับ ตัวอักษรภาษาไทยตัวไหนจะเหงาที่สุด แล้วรอนานที่สุด ตัวหอหีบครับ เพราะว่า หอคอย โอ้โห นี่หอคอย หอคอยเป็น จุดที่นั่นนั่นนั่นมีสัตว์เยอะแยะเลย อันนี้เข้าใจได้เพราะตกใจเสียงรถของเรานะ มันดังมากนะครับ มาขึ้น โอ้ผมว่าหอคอยสวยนะ แต่ว่าพี่จะให้ผมวิ่งขึ้นอย่างนี้ เหนื่อยนะเนี่ย <laughs> วนอย่างนี้เลยเหรอ เออ ไปไป
So, how are you holding up
เตียวขึ้นหอคอยไปในห้อง อิดแม่นกอ
Workout, eh?
<laughs> เหนื่อยครับ เหนื่อยมากครับ
Good on you. You're
ปอฮอแล้วก็พักหายใจ enjoy กับวิวเฮเนอร์
Take a moment to breathe and enjoy the view.
เอออ๋อถึงแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยมาก โอเค เปิด map เอาอยู่ข้างในอีก โอเค มา เปิดเลย เฮ้ย สวยนะ มันนอกชนบทเป็นคำแรก ๆ ที่เวลาเข้าหัวไข่เมื่อได้ยินเขาว่าออสเตรเลีย
It's
ที่นี่ก็ทั้งแห้งแล้งทั้งกันดารยิ่งตอนไฟป่า2-3 ปีก่อนนี่นะ
in the last few years.
เฮ้ย มีเหตุการณ์ไฟป่าด้วย แต่ก็ยังเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยระบบนิเวศเนอะเหลือเชื่อขนาด ก็มีทั้งสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ยันแมงสัตว์ประหลาดอย่างก็เต็มไปหมด โอ้ ไฟป่าออสเตรเลียปี 2022 นะ ถ้าใครจำได้ข่าวใหญ่มากตอนนั้น
Did you spot my station
จะต้องปูนหาสถานีก็อ๋อเห็นครับทหารก็เชิญมาวางครัวได้เลย คือเห็นไม่พอคือไปเปิดมาแล้วด้วย ผมรู้เลย
Can't be
ต้องขอสุมาตัวเนอร์ที่บ่ได้ออกไปต้อนรับนะ เพราะว่าตอนนี้การยากการอยู่เหมือนกัน รู้เลยว่าอยากจะให้ไปไหน อยากจะให้ไปบ้าน บ้านก็คือสถานีที่เราไปเปิดเมื่อตะกี้นะครับ ก็เราไปมาละนะฮะ คิดว่าคงจะต้องกลับไปไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าเราเปิดแล้วไงเราสามารถวาร์ปได้ นะครับนะจริงๆก็อยากไปดูบ่อน้ำด้านข้างด้วยมาดูหน่อย อ้าวเดี๋ยว ผมคลิกไม่ได้ <laughs> คลิกไม่ได้เพราะว่าลูกศรมันบังมันทับอยู่ ก็คือวาร์ปไม่ได้ เอางี้เลยเหรอ โอเค เดินก็ได้วะ <laughs> ไม่สามารถจริงๆครับซูมออกก็แล้วซูมเข้าก็แล้วไปเดิน
What is there to say about us?
เจ้าบ้านเขาอู้ถึงเขาว่าใดพ่องก็
Well,
คือเปิ้ลกับล็อบโป้เนี่ยก็เป็น
Robbo and I are neighbours.
เพื่อนบ้านกัน
Neighbours?
เพื่อนบ้านกะ
How about best mates?
จิมูว่าใด อู้ซื่อๆก็เป็นเพื่อนบ้านนะกะล็อบโบ
Technically, we're also neighbours, Robbo. But yeah, we
แต่มันก็แต่นะที่เฮาสองคนเนี่ย
grew up there and folks owned the two stations.
โตกันที่นี่ตั้งบ้านก็เป็นเจ้าของสถานีสองตี้นี่ตัว
In other words,
ถ้าเจ้าอู้แหมยังก็คือเฮาเป็นจิมูกัน
mates because there wasn't anyone else around.
ก็ว่าที่นี่บ่มีไผเลยนะกะ
<laughs> You even lived in Brisbane for a few years after uni to try and get rid of me, but
คิงก็ไปอยู่บริสเบน 2-3 ปีหลังเรียน จบเพื่อหนีหน้า ฮาเนี่ยนะกะ แต่ยังจะอ่านนะมันก็บ่ปอหรอก
Too right.
อูแต่เกิน
Everything.
เฮาลองมาหมดละ
Long distance friendship,
เป็นเพื่อนทางไก่
crazy jobs,
งานผีบ้าผีบอแฟนจัดแง่ว
stupid boyfriends.
And jealous girlfriends.
แล้วก็เป็นแฟนขี้ข่อยตัว แต่ก็ว่าเนาะเฮาก็แยกย้ายกันไปแต่งงานโอ้กูยังนี่
As a last resort, we each got married. Nothing worked.
แหลวแฟตเฮ้ยน่ารัก ว่ะแต่ก็มีอยู่เรื่องนึง
Except one thing.
นะเรื่องลูกไงอ๋อ
Having a kiddo. That worked wonders.
ดีจนน่าเหลือเชื่อ
Anyway,
จะว่า พอถึงสถานีแล้วก็บอกตัวเนอะ
let us know station.
โอ้โหรู้สึกว่าบทสนทนานี่น่ารักมากอ่ะคือเพื่อนซีสองคนที่อยู่ด้วยกันมานานแต่ว่าเขาไม่ได้แต่งงานกันนะครับต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัว เฮ้ยอันนี้เข้าใจนะคือ feel ว่าแบบเราทำอะไรด้วยกันหลายอย่างแต่ว่าไม่ work แต่มา work อยู่เรื่องลูกโอ้โห น่ารักอ่ะเข้าใจอยู่เพราะว่ามีบางเรื่องที่ เราไม่อาจจะจูนกันติดได้แต่ว่าบางเรื่องเราก็เข้าใจกันอันนี้ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นนะครับ แม่ บทสนใจว่ะน่าสนใจ โอเคครับมากลับมาถึงแล้วครับ
Welcome to my station.
<laughs> ขอต้อนรับสู่สถานีเนอร์
It's quiet at the moment, but it can get a little too busy around here sometimes.
บัดเดี๋ยวนี้ก็ ค่อนข้างเงียบหน่อยแต่ก็ มีงานให้เฮาได้ยุ่งหน่อยนึง
I reckon it's sort of a hangout for our
ก็คงเป็น พวกงานปอยมูเนี้ย แต่บางค่ำบางคืนก็มีบอร์ด เกมให้เล่นตัวเนอร์
We even have board game nights sometimes. Anyway, your cabin's ready.
ห้องก็เปิดละ จัดของให้เรียบร้อยแล้วเนอะครับผมก็ตอนนี้กำลังตามหาปืน
I've prepared everything for you.
นี่ไงปืนโอเคจะซื้อก็ได้หรือว่าเคลียร์เนื้อเรื่องก่อนแล้วก็มาเก็บก็ได้นะครับกระสุนก็.22 250ผมซื้อเลย 7,000 ถูกมาก.22 250นะครับผม penetration 25 ซื้อเลยอันนี้ ก็ไอ้ penetration 3น้อยไปแต่ว่าเจาะดีนิดหน่อยคลาส2ถึงคลาส4นะครับผม เป็นปืนที่ผมคิดว่าจะเอามาแทน243นะครับโอ้ลูกกระสุนอยู่อันแรกเลยไป สวัสดีลาก่อน243ขอต้อนรับนะครับ.22 .22 .22 250นะครับ <laughs> ใส่กล้องใส่อะไรเรียบร้อยโอเคนี่ก็คือปืนใหม่นะครับผม พร้อมลุย ไปเลย เดินเล่นกันสักหน่อย เนื้อเรื่องเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลัง ถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผม โอเค เนื้อเรื่องเดินต่อหวังว่าจะชอบนะ
Hope you like it. It's a bit basic, but it does the job.
ดูเรียบ เรียบเวเบ แต่ก็ได้อยู่
Feel free to use it during your stay.
คือตามสบายเต็มที่ยินดีขนาด
It's our pleasure, really. Eric and I opened these a couple of years ago to make an extra buck.
อีริกับเปิลนะเปิดที่ นี่ 2-3 ปี ก่อนเพื่อที่จะหาตังค์เพิ่ม
They've been a lifesaver.
บอกเลยว่าช่วยได้ดีแต่
Take your time, make yourself at home.
ตามสบาย เลยเนอะ จะหยิบเครื่อง ดื่มจากบาร์ก็เต็มที่
Grab a cuppa from the bar. We don't make a fuss out here in the sticks.
เพราะว่า เขาก็ไม่ได้ส่งเสียงดังในป่าหรอกโอ้โหคำ
โอ้ The Stick
the stick นี่ตอนแรกผมก็แปลไม่ออกแต่ดูไปน่าจะแปลว่า อะไรนะ ในป่าเพราะ stick มันก็แปลว่ากิ่งไม้นะครับ ถ้ากิ่งไม้เยอะๆก็นั่นแหละ ป่านะครับ
If you're ready, we can get started.
ถ้าพร้อม ก็เริ่มงานได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนเนอะ
Wait, would you mind grabbing something before you head out?
ช่วยไปหยิบของ มาให้กำได้ก่อน เป็นหนังสือที่ล็อบโบ
It's a book Robbo lent me ages ago.
ให้ยืมมาเมินละ หนังสือกะ เล่มไหน
The one on imposter syndrome or
เล่มที่มีโลกที่คิดว่า ตัวเองบักเก่งก็ว่าเล่มที่มีจิงโจ้ล่ะ
kangaroos?
The kangaroo one, yeah.
ก็เล่มที่มี จิงโจ้นะกะ
I left it in the bar.
เดินไปสักกำเดี๋ยวก็ปาเอง
You can't miss it, mate.
โอเค เดี๋ยวค่อยทำ <laughs> ไปเดินสำรวจก่อนดีกว่านะครับ <laughs> อยากสำรวจ โอเคจิ้งจอก เฮ้ยจิ้งจอกอีกแล้ว โอ้จิ้งจอกตัวนี้มา ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ตัวที่ว่าเรายิงคู่ไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้ถึงเราทดลองปืนครับ โอ้นัดเดียวจอดเลยอ่ะโอ้.22 250เอาว่า นอกจากเป็นปืนที่น้ำหนักเบากว่า 243 แล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับยิงสัตว์เล็กนะครับ คลาส2ถึงคลาสที่ 4 นะครับ ยิงจิ้งจอกนัดเดียวถ้าโดนจุดตายนะ ก็ คาที่ครับไหนฟังเสียงหน่อย reload ไปยังไง เสียงเพราะมาก เสียงเพราะจริง หลังจาก Power Hunter Pack นะครับ รู้สึกว่าปืนที่เขาเอามาใส่เนี่ย เสียงเพราะทั้งนั้นนะฮะ เสียงเพราะมาก โอเค โอ้ เข้าปอดครับ สวยงามจริงๆ เฮ้เรียบร้อยเก็บมา โอ้ แมปนี้ แค่สัตว์ไม่กี่อย่างก็ได้เงินเยอะแล้วนะครับผม โอ้ Fallow deer ว่ะตัวใหญ่ใช้ได้นะครับผม ตัวใหญ่ใช้ได้เขาสวยด้วย เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ได้รับการ remodel ในเกมนี้นะฮะ หมานั่งเกินเลย หมานั่ง เพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวบอกระยะจะตัวเลขจะไม่วิ่งตามแล้วนะครับ ใน patch เก่าวิ่งตาม Assist deer โอเค สัตว์2ตัวที่ได้รับการ remodel ในเกมนี้นะครับ ไม่รอดแน่ เนี่ยเห็นไหมตรงเลขด้านขวาบนนะ จากปกติมันจะวิ่งตามเรา แต่ว่าตอนนี้คือเลขมันจะนิ่งละ 2เข้าไปเป็นไงตัวนี้น่าจะ Vital Hit ครับผม โอเค โห เนี่ยพื้นที่มันป่าไม่พุ่มไม้ไม่ทึบนะ ส่องได้ง่ายๆเลย Hog deer
Bloody rare sighting.
โหกวางนั่นหายาก แท้ๆ
Hog deer aren't even supposed to be out here.
เก้งมัน บอกคนมาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ แต่ฮู้ว่าอย่างหนึ่งเนอะนินจาว่ะให้เก้งไงยังกับนินจาตัวกันนิ้วเดียวล่นเร็วแต๊ะ
One thing you should know about them, they're like ninjas. Small, fast, elusive. So make good use of those binoculars.
มีกล้องกับใจพอดีๆเด้อเนี่ยคือคุณดูสิคือพื้นที่อ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีพุ่มไม้สูงๆนะล่าง่ายสังเกตง่ายเลย โอเคเก็บนิโซนฮะโอ้ตัวใหญ่มากเขาสวยด้วยเดี๋ยวขอเก็บนิโซนอีกจุดหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคไหนดูหน่อยสิ Fallow deer ตัวใหม่โอ้ว้าว เฮ้ยใช้ได้เลยนะลวดลายสวยงามขนปุกปุยแล้วก็กล้ามเนื้อครับผมกล้ามเนื้อดูดีมาก ดูสวยกว่าแต่ก่อนขึ้นเยอะเลย เขาก็สวยมากคุณดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรายละเอียดเรื่องกล้ามเนื้อครับ มาก่อนไม่มียังไม่สวยขนาดนี้ แต่ตอนนี้อัปเดตใหม่ดูดีขึ้นเยอะนะครับหวังว่าจะไม่มีบั๊กตามมานะครับโอเค308เก็บมาเลย สีทองไปอีกหนึ่งนะครับ มีโซนจิ้งจอกครับเก็บมา แสดงว่าสัตว์มีนี่โซนที่ใกล้ๆกันโอเค axis deer อ้าวทำไม อ๋อคลาส3ผมเอา308ยิงไม่น่าละ ก็เลยระดับก็ลดลงนะครับไม่เป็นไร โอ้ตรงนี้ก็เขตป่าทึบ แต่ก็มองไม่ยากนะดูดิขนาดมีกวางมีหมาจิ้งจอกอยู่ใกล้ๆนะ มีระบบแจ้งเตือนด้วยนะฮะเวลาสัตว์ตกใจหนีนะครับมันก็จะมีเสียงให้เราดูก็ให้เรารู้ว่าข้างหน้ามีสัตว์แล้วมันจะหนีไปทางไหน รู้สึกว่าระบบนี้ก็ ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการตามหาสัตว์ได้ในระดับหนึ่งเลยนะจากเดิมนี่เวลามันวิ่งมันจะไม่ส่งเสียงให้เราเลยคือหนีไปแล้วแต่ตอนนี้ก็มีเสียงแจ้งเตือนให้นะดีเลย โอเคบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับอยู่กลางป่าโอ้โหรู้สึกเหมือนอยู่ประเทศไทย <laughs> ไป บ้านเขตบ้านตรงนี้จะอลังการแค่ไหนเรามาดูกันนะครับ โอ้โห เอ้ยเป็นบ้านรถบ้านว่ะรถบ้านเบนเทนว่ะ <laughs> รถบ้านของปู่แม็ก มีรถด้วยโอเคไหนผมดูหน่อยดิทะเบียนนั่นไงเบา2234อีกแล้ว <laughs> ที่นี่ไม่ใช่ออสเตรเลียเนี่ยนี่มันเขตอะไรอะเขตเบา234 แหล่งผลิตรถเถื่อนเฮ้ยเปิดได้อ๋อเปิดได้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับต้องเปิดก่อนสวัสดีครับ axis deer โอ้อยู่ใกล้บ้านนะเนี่ย มา โอ้โห ถือว่าสวยนะ มีแบบ ถังเก็บน้ำป่ะตรงนั้นน่ะหรือว่าถังน้ำมัน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค งั้นก็เข้าไปในบ้านก่อน โอ้มีเตียงอย่างนี้เลย โอ้โห รายละเอียดดีนะ เดี๋ยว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 โปสเตอร์นี่มันแปลกๆ ขายของใน The Angler ป่ะครับ <laughs> เป็นถ้าแปะชื่อ The Angler มาด้วยนี่ฮาเลยนะ มีการแบบขายของอ้อมๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราลงมาที่ caller ผมขอดูหน่อยว่า caller สำหรับสัตว์ชนิดใหม่มีอะไรบ้าง อันนี้ก็ Antler Rattler นะ ใช้กับ Fallow Deer รู้กัน อันนี้ Assist Deer ก็รู้กันนะครับ ไหนดูซิ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเข้ามานะ โอเค ไม่มี ไม่มี โอเค Magpie Goose ครับผม อันนี้ก็ไว้เรียกห่าน magpie อยู่ใน map นี้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นมีไหม raccoon ไม่มี red deer มีอันเก่า นี่ไง Sambar Mouse Caller ครับผม Sambar Jawa Rusa และ Hog Deer โอเค เฮ้ย ดีอย่างหนึ่งก็คือ ใน DLC นี้นะครับผม caller ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ มันให้มาฟรีๆเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยม ไหนดูหน่อยดิ Rage 500 ครับ โหดมาก เป่าทีได้ยินกันทั่วเลยนะครับ ระยะโหไกลกว่าบ่อน้ำเมื่อกี้อีกนะฮะ เสียงเหมือนเสียงนก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงตอบรับ แต่ว่าไม่ใช่เสียงกวาง เป็นเสียง ambient นะฮะ เออ ไป เดี๋ยวเรามาลองสำรวจรอบๆ ดูว่าบริเวณนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง รู้สึกว่า map นี้เนี่ยล่าสัตว์ง่ายนะ เออ เดินไปไหนก็มีสัตว์ให้เรายิงนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม Hog deer วิ่งหนีครับ เฮ้ย มา ไหนๆก็ได้ไหนแล้วน้องขอลองปืนใหม่หน่อยซิว่า ยิงกับกวางคลาส3จะเป็นยังไง2 นัด 3 นัด 4 นัดน้องจะพุนละ5 นัด จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ไหน <laughs> เนี่ยคือเวลามีเสียงแจ้งเตือนวิ่งหนีเราก็สามารถ ควักปืนมาดูได้รวดเร็วนะ อันนี้ก็ฆ่าไปหนึ่งตัว ไหนดูหน่อยซิ นี่ครับผม การแบ่งคะแนนก็จะแบ่งเป็นนัดแรกนัดที่2นะครับ นี่เห็นไหมมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าระยะเป็นยังไงสกอร์เท่าไหร่ยิงกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแค่แบบ บอกแค่นัดแรกแต่อันนี้คือซอยย่อยให้ดูเห็นทุกนัดเลยนะครับ Hog deer ก็เก็บมา เงินนิดนึงไม่เป็นไรอันนี้ ยิงไว้เอาให้ดูว่ามีอะไรอัปเดตบ้างในส่วนของ Harvest Check นะครับ โอ้ map รู้สึกเหมือนกับ f i e l i s นะ มันโล่งๆ หญ้าไม่สูง ไหนดูซินั่นอะไรอ่ะเฮ้ย Axis deer ว่ะ พี่กวางดาวของเราเฮ้ยสวยอยู่นะ very easy แต่เขาใหญ่แล้วสวยมากนะครับ น่าสนใจว่ะงั้นต้องใช้ปืนนี้ ให้มันหันมาหน่อย หันมานะครับโอเคเยี่ยม แล้วก็ลองกับปืน.22250ครับ หันข้างหน่อย หันข้างหน่อยครับ ตรงๆแบบนี้ไม่เอานะครับ กลัวปืนเจาะไม่เข้าโอ้โหไม่ได้เอา caller มา เฮ้ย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 โอเคโอเค หวังว่าจะโดนปอด โอเค vital hit แน่นอนแต่ไม่แน่ใจว่าโดนปอดหรือโดนกระดูกสันหลังนะครับแต่ที่แน่ๆคือตายแน่นอนตายไม่ไกล นะ เอื้อล้ม ไหนดูซิ ว่าปืนกระบอกนี้มันจะดีสักแค่ไหนนะครับ โอเค vital hit ได้ go ครับผม เขาสวยมาก very easy นะเนี่ย โอ้อันนี้ก็เป็นกวางอีกตัวหนึ่งที่ได้รับการ remodel นะกวางตัวนี้เนี่ยเจอได้ที่เดียวคือพาร์คเฟอร์นันโดแต่ตอนนี้ก็มาเพิ่มในออสเตรเลียแล้วนะฮะ นึกว่าเป็นสัตว์ที่โดนมองข้ามนะแต่ว่าก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีสวยงามมาก โอเคครับนี่ก็เป็น map ออสเตรเลียนะครับผมรู้สึกว่าสนุกนะเดินไปตรงไหนก็เจอสัตว์ ดูดิคือต้นไม้ก็เยอะแต่ว่าไม่ได้ทึบแล้วก็มองยากอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ผมคิดว่าเป็น map ที่เหมาะมากเลยกับมือใหม่นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับวันนี้ก็ CG คอมกากก็ขอลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับก็จะได้มีคอนเทนต์แบบนี้ออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็ขอสำรวจต่อไปไปเล่นกันก่อนวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผม